เดี๋ยว
Left 4 Dead Mod Mod พรแม่งขึ้นมาเลยเฮีย
ขอโทษ No
ดำดิ่งเข้าสู่ด้านมืด
มึงเอาแบบนั้นเหมือนกูไหมไอ้
Left 4 Dead พรวิดีโอ
โอ้โห บ้าไปแล้ว
พรทับซะด้วยโอ้ให้ตายเถอะ
ที่เราลืมตัวละครลงตัวละครไอทิวยังไม่ใช่อนิเมะตัวเดียวไอ้สัส เฮีย เคาน์เตอร์ skin ปืนเคาน์เตอร์ไอ้สัส
เหี้ย มันเป็น
ประเทศ
วิดีโอจอกกี้กำลังอันนั้นก็
เอ้า มึงยิงทำไมวะกูไม่เข้าใจเลยไอ้เฮีย
What the fuck man
โอ้โดม
โอ้พออีเต็มเลยสัตว์
อ๋อ ดอม
เฮ้ยนะ
ดอม
เอ้ยเดี๋ยวนะตรงเริ่มเกมไม่มียาให้หรอ
มีหมด
ไม่
ตรงกูตรงกู
เขาไม่ให้
อัน hard mode แม่นวะเนี่ย
เยี่ยม
เฮ้ยแทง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  ไอ้มึงบังทำควยอะไรไอ้สัส
โดดขึ้นมากูโดด
แทงไปไหนละแทงไปไหนละ
อย่าอยู่ใส่
กูอยากเล่น GTA
ได้ได้ได้จะเล่น Left 4 Dead อยู่
เออเดี๋ยวกูรอ
มึงเก็บหน่อยดิโธ่ พวกมึงไม่เก็บของเลยสัตว์ นี่มันไม่ใช่วาโลนะไม่ใช่ skill เนี่ย
ยับออกยับออกยับออก
กูอยากเล่น GTA
ใจเย็น
ได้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 กี่โมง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 
GTA
ช่วยด้วย
เก้ดักเก้บอ
โอ้
ไอ้เหี้ยปืนกระจอก
เดี๋ยวเจอ finger string
ปรับเสียงก่อน3 บาท
เชี่ยเสียงปืนเคาน์เตอร์ไอ้สัตว์ โคตรดี
โอ้ไปแล้ว
แต่กูชอบ Uzi มากกว่า Desert เฮ้ยเชี่ย Desert Eagle เคาน์เตอร์
ซีไม่ได้เปลี่ยน skin พอแย่เลย
ไปแหละ
ก็แนะนำให้โหลดเป็นแพ็คอ่ะดีกว่าเท่า skin
เชอรีฟ
รู้ใช่ไหมเบสว่ามึงโดนเกาะมาพวกกูตามไม่ทันเนี่ย
เขาจะตรงไหนวะตรงนี้ ละคร
แล้วเคาน์เตอร์มึงเล่นเอ้ยเคาน์เตอร์เฮียแล้ว GTA เล่นอะไรเคาน์เตอร์ อ้าว
ไฮอะอยากเล่นไฮอะไร
มันไปได้
เราบอกเรา กี่โมง
โอ้กูอีกแล้วโอ้มึงมันไปชนคนอื่นบ้างล่ะเฮ้ย
ร้องหน่อยเวลามึงโดนไหน
โอ้ อีเต้ย
นี่ก็
จะ
อืม
ได้เคาน์เตอร์เลยวะเอ้ยเบสลองไปเล่นเคาน์เตอร์มาเบส
เห็นกูเล่นคนดำนะคนบ่อยเหลือเกิน
มั่ว วอริโรด
เก็บดิ
สมีมันก็สีดำวะ
ลงมัดหรือเปล่า
ไม่ลงนะ
ถ้ามันเคยลงไว้มันก็ยังอยู่นะ
ที่มีคนเล่น stream มึงอะเคยลงไว้ก็เรียบร้อย
อ๋อของมอนเนาะของมอนเนาะ
อืมถ้าเคยลงไว้เมื่อนานมาแล้วนะก็ยังอยู่
อืมอืม กูหาลูกซองก่อน เรียบร้อย
รถคันใดอะ
มันจบสิ้นแล้วอย่าไปยิง
อุ้ย ยังมันเดินมามันเดินมา ฮะ
อะไรบิดเหรอ
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
What the fuck
โอ้ย
ตายเร็วจังวะ
อืมพอมีทิก เดี๋ยวดู
ลูกซองระยะพอ
อะไรเนี่ยรถยิงแบบเหรอ
ยิงเลย
เฮ้ยเอเคเฮีย skin เคาน์เตอร์แม่งดีจริงๆบอกโคตรกระหนกไอ้สัส เอ้ยกูมีพิษมีพิษกูมีพิษกูมีพิษ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ฉีดไว้ก่อนมันก็เสียงมัน ลาก่อนทุกคน
เฮียไอ้เสียงปืนเคาน์เตอร์
บักไดมันลวงลองไปพุ่นนะ
สู้ๆครับ ใส่ยาก่อนสู้ดีกว่า
ไม่ได้ทำ
โอ้ย
<laughs> แม่งเอ้ยปิดประตูทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยไม่โดนแบนสวย
อะไร
พิวันนิกาเมื่อกี้
ตก
โอ้ยไลออนทวิสนิกเกิลนิกเกิลนิกเกิลนิกไอ้เฮียมึงดูไปได้คนเดียวไอ้สวิตเด็ดละ
ยิงคนเดียวเลยมิดกู
ทำยังไงอ่ะแปะระเบิดแล้วก็ยิงอ่ะ
อืม บัวเดินเข้าไปใกล้ๆยัดหัวแม่มันเลย
ลูกซองอันนั้นเด้มันเป็นลูกซองรั่ว กัดหยัดเลย
อืมมันเป็นทริค ที่ทุกคนควรรู้
เฮ้ย M4 เชี่ย skin เคาน์เตอร์โคตรสวยอ่ะ มึงดูดิ เฮ้ยเฮีย
แหม
เออแต่กูไม่ได้หิวไอ้สัส
มีเพลงอะไร ที่โซจะเกิดอันนักเกตเจอ
ไอ้กูหิวไปแล้ว โอ้โหกูยาขนาดนี้ หิวให้เลย
ไม่ต้องมาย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 า
อืม
ไม่มึงดูยาดิไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะเลยสัตว์
กูอยากเต้น กูอยากเต้นหาไอ้กูสะอัดคลิปไว้ ก็ลงอันนี้เพลง จริงอะวะ ฮิวแล้วมันมีเพลงอ่ะ ต้องดูแบบเบสดิเฮีย
โชคดีเพื่อน
อมตกรรม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห มึงเล่นลูกซองกันสี่คนเลยเหรอ
เอ้า ยากูหายไปไหนวะ จำแม่ง
ว้าย
แทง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 
ไอ้กูดิมึงไล่กูดิ
จบ
เดี๋ยวให้กูเปิดปิดเสียงแทงเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออไม่ได้ยินเสียงแทงวะ
ใช่
วิทวิ
ไม่เสียงมันเบา
อ๋อ
ลองไฟ
พวกเวนมันออกอีกแล้วไอ้เหี้ยมันยิงเดียวหรือตาย ยิงยังไม่ทำอะไรเลย
มันเป็นคนอย่างนี้เลยมันชอบ speedrun เนี่ย
อืม เออจะเป็นคนนี้กับ
โอ้ยผิดอีกแล้ว
อืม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 
ยิงน้ำเหี้ยนะครับ
กูตกไอ้สัส โอ้ย
โอ้ลีฟัก
โอ้มึงแม่งรีบ speedrun เกินไอ้สัส
เอา
เขาเอิ้นว่าทำเวลาเนี่ย
เออ
โหมด hard มึงก็สมควรทำอย่างงี้นะ
หาอะไรหมดง่ายปานกลางปานกลาง
นั่นล่ะถ้าเป็นโหมด hard นะ
โอ้ยังวะนี้
ก็ไม่สนุกดิ
ไอ้
กูน่าจะยิงให้มันต่อยพวกเวนก่อน
ไอ้เหี้ยมึงชนเหี้ยเลย
เว้ยแทงไอ้ Charger Charger
แต่เอาแทงเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยไม่วิ่งวะ
เออไม่ได้วิ่ง ถึงถึง
มันไม่ยอมวิ่งว่ะ
นี่เรียกหายนามา
เตรียมพวงเลยใครตามไม่ทันตาย
โอ้บันไลได้ควาย ใช่แม่ง
โดนลงไป
มันก็ตกว่ะ
อืม
พาวเวอร์ตายแล้วโอโน
อืมอืม
ลิฟต์ไม่โคตรดีเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กิโลลิง
นั่งยิงแล้วแม่นขึ้นนะเว้ย
แต่บ่ใช่สำหรับลูกซอง
แมน
เหลือนัดเดียว
Let's go bro กดก่อนมันเลย กดก่อนมันเลย
ไม่เอ้ย
กระสุนหมดแล้วไอ้สัส
เออเออเออเอาเอาเอา
กระสุนหมดแล้ว
ตาย
อ๋อ อ๋อ ยิงทำเหี้ยอะไรไอ้สัส
ไปไม่เลย
เออ energy drink
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เฮ้ยวิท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 
หัวมันตั้งแต่เห็นไอ้เหี้ย
อีกตัวจะใส่โอ้นี่ไง สวัสดีเจ๊
วะ
กระสุนเบิดแล้วเออ
เออ
มันมีอีกตัว
เยอะมันเจอ
กระสุน
มันเยอะ
อะไรเอาเฮีย
อ้าว ช่วยกูก่อน ช่วยกู
เออ
พยายามยิงอยู่ยิงเอาเบรกก่อนเลย
Screwing around. Get inside.
กีตาย ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
แล้วก็ไปไอ้พวกเหี้ย อืมอืมอืม
โอ้ปั๊มยาทาเลยเหรอ โชคดีนะเพื่อน
เอ้ยกูจะตาย
ไอ้
โชคดีด้วยนะ กองยาเป็นของพวกกูแล้ว
พอจะรู้อยู่แล้วไอ้เฮีย
อืม เฮลย
โอ้ย
ป้องกัน จากเบิงวุฒว่ะ
ดูดิมันยิงไงเฮียไม่ได้เล่นเลย
เดียว มันยิงกูเดียวมันแลนไปแม่งยิงแต่บิดเลยไอ้เหี้ย
หล่อ
บิดแม่งสามตัวอยู่ในถุงอะมันยิงอะสองเหรอ
แข็ง
กูเนี่ยยิง
โอ้ คุย
ยิงเพื่อนด้วย
เครื่องกระตุ้นหัวใจ
น่ารักอะน่ารักมากเลย
โอ้ย
ไหนนี่กันไหน
โอ้ย
ว้า แดกไปกูแดกตะไปกู
ไปแล้วโอ้ย
อืม บอกได้ยิงมาบอก มันจะตายแล้ว
เออโอ้ยเดียวเลย
โอ้ยพายุเข่าเหี้ยอะไรตอนนี้
อืม
ไหนไหนกันไหน
ผมเลย
อ๋อ
เออ
กูเห็น
อย่ามึงจริง
โอ้ยไม่เห็นเหี้ยเลยโอ้ยไม่เห็นเหี้ยเลย
โอ้ย
โอ้ชิวลง
กูใจเบิร์ดอะ อะดรีนาลีนกับบ่แดกว่าไอ้สัส
เออเออ
ไม่ได้
ไหนไหนกันไหน
โอ้ย
อ้าวไอ้ควาย
ชิบหายแล้ว
โอ้
โอ้ยไม่เห็นเหี้ย
กูดิ
จะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยวิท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 
มึงไป
โอ้ยไม่เห็นเหี้ยเลย ไอ้กระ
เมื่อกี้กูนึกว่า ตัว
บังเกียมายิงบิดเลย
นึกว่าตัวปกติ
เอ้ยเออสองเงินจะ กระสุนจะหมด
ไม่เหลือแล้วตอนนี้ เอาไหมขึ้นช่วย
เอามาที่
เกิดไปข้างบน
อะดรีนาลีน
เอามา
คลิกขวาเออ
นี่กันกูไม่ได้
Reloading
อะดรีนาลีนด้านล่างอะเห็นปะ
ไหนไหนกันไหน
วิ่งเลย
เนี่ยนี่ก็ โอ้ยพูดถึงยังไงวะ
เอากูคือขึ้นมาได้ What the hell
เก่า
อ่า ว้ายอ้วก
โอ้เดี๋ยวไปดิ
เออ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนเฮียอะไรบ้าง
What power แม่ง
เอาเวอร์เฮียอะไร
โอ้ยเกียร์ มีอะไรหรือเปล่า กูจะได้เห็นดาบมอดกูอยู่ไอ้เฮีย
โอ้
เสียงมันดูแข็ง
มันอยู่ข้างหน้า
มองไม่เห็นที่อะไรเลย
พายุเฮียอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
Run for your dad bro
เอาตกใจ
เอายิงกูไอ้สัตว์
ตกใจ
อืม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  โอ้ยโอ้ย
กูวิ่งไม่ได้ โอ้
กูว่าวิ่งมาได้กัน
มันอยู่ในนั้น
ว้
ไอ้ก้อน
เออ
ว้า
เออ
เออ
โอ้แ
เออ
อีกบักนึงก็สิตาย
เออ
เอ
เออ
อ
เออ เออเออจอมืดแล้วเออจอมืดแล้ว
เอาไป
เอาบักคุยเอ้ย
เอา กูได้ กูไอ้
ทำไมไม่ชุบกู
กูจะมือ
แล้วมายิงกูอีก บักเวนเอ้ย
โอ้เหลือแต่ปืนพกเอวหนู
โอ้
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 พวกพิการ เอากวนตีนกวนตีน กวนตีนกูเหรอ
เออ
ข่วยเอ้ยมันจะได้ดีไงเกมไม่ได้ง่ายๆเองไอ้เหี้ยไม่ต้องตีนเกินไอ้สัส
มึงไปดูสกอร์ยิงเพื่อนนะไอ้เหี้ยเบสเป็นคน
กูนี่
หันหลังมามายิงกูกูเห็น
บ่มี กูบอกเลยมึง
มึงอ่ะ
โอ้เหี้ยเลย
กูยิง มึงไงกูเป็นชนกูเต็มไอ้เหี้ย กูรู้ว่า
ไม่กระสุนกูมันแบบมันพลาดไปโดน
มัน
ไม่ต้องเข้าใจ
โอ้ยปืนที่ดีกว่านี้ป่ะวะ อุ้ยนี่
บ่มี
มันกลับมาที่เดิมไงปืนมันก็เลยกาก
ไง เออ
ไปละ ฉันต้องการ
โอ้ยเบสเอ้ยมึงก็ speedrun เกินนะมึงแข่งเล่น
เออ
Subway กูไหมถ้ามึงชอบวิ่งนี่ไอ้เหี้ย
กูจะหาอย่างให้กูเว้ย
สับไป
trail runner ก็ได้ไอ้เหี้ย
อืมฟรีแลนซิ่ง เล่นบ่อยไง รู้สึกหมอง รู้สึกหมอง บ่ได้เสียงเหี้ยมัน
<laughs>
เรียบร้อย
อ้าว
มาก
บุรุษท่านใดล่ะคือเหลือง <laughs> บุรุษท่านใดคือเหลืองแค่นั้นนะ
ในที่สุด ก็เจอยา
โอ้ยอย่าบัง
มาช่วย
ไม่ power man
เหี้ย
ว้าว
ว้า
เดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงถังดิยิงถังดิเอ้ย
วิ่งทีละเอ้ย
เออยอดเยี่ยม
กระสุนกูจนเบิดไอ้เหี้ยถังบ่แตก
กูเกลียดเกลียดเพื่อนกูไอ้เหี้ย
โอ้
ช้าเหลือเกิน
ไม่มีเลย
ผมควรรับพวกมึงไงไอ้สัส
โอ้ ผู้พิการ
โอ้ย
ว้าไอ้เหี้ยสโมเกอร์ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราจะแตก มีปืนบอไอ้สุดเบิด
อ๋อเมื่อกี้ไงเดินมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไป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 
โอ้ยเราแบบนี่อย่างวะ เอ้ย อืมตั้งเลยแล้วเก็บ
ไม่มียา
อะไรนะทำตั้ง
โอ้ยเข่ง
เมื่อกี้แบบเอ๊ะเมื่อกี้เอ๊ะเมื่อกี้ก็อยู่เนี่ยวะ
โอ้ย
จะทำไฮรอไหม บักเตอร์คอปเตอร์ไม่อยากเล่นทีดี
โอ้ย กูเจอ
อยากเล่นเลสเตอร์ให้จบอ่ะเฮียเลสเตอร์ไม่จบเลยเพิ่งงานที่สอง
แม่งเออชัดเจอไหมว่าพิษ
บอกดู
โอ้โหแม่งกระสุนไฟในมือฝนตก มึงคิดได้ยังไงเนี่ย
เนี่ย
โอ้โอ้
ไม่
โอ้
มาเถอะ
ตาย
ไปแล้ว
Chase this, you zombie bastard!
มันจะ ยินเสียงไม่พึงประสงค์
ไอ้เหี้ยเอ้ยงานโคตรสาเลยสัตว์
ฝนตกแรง
ใน
โอ้ยเดินจอมแจมจอมแจมเหลือเกิน
มือฝน ตกลงที่นาจ้ะ โอ้ยซอมบี้มันคือแลนเร็วกว่ากูอะ
โอ้
คนฟรีแลนนิ่งไอ้เหี้ยไม่
วิด
โอ้
ซอมบี้ไอ้เหี้ย
ย
วิด
ตอนแดด
มีอะไรเห็นวิทย์วะ
ไม่
แต่นะ
รู้สึก
บอกอยู่
อย่าไปยิงเขา ปืนกระจอกไอ้เหี้ย
นี่เป็นน้อง โอ้คุณบ่ได้ต้องไปหัน
Rochelle! Stay away from the witch.
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำแม่ง
Get inside!
ตายซะ
ขึ้นมา
อุ้ย ไป
Everybody inside!
ไม่ใช่นี่ไม่ปิดประตูปิดไป
โนเก
<laughs> จานของโกกู
อ่ะ
นี่ก็
นักฆ่าแทงกี้
ยามใดกูสิได้ปืนบอมมา ยิงสะยิงทรายแม่งเลย
ไปละ
อย่าอยู่ใส่
โอ้สไปร์ ลูกซอง
If we turn the sign on, Virgil might see it.
เอ้าอย่าบ่มีเหรอ
กูใส่ไปแล้วหนึ่งกองแล้วกูก็กินมาอีกหนึ่งกอง
เว้ย
ผมไม่เอา ผม ตึงพอ
Chase this, you zombie bastard!
โอ้ยอืมอืม
อืม
ยางโคตรอืดเลยถือซอมบี้ตบอีกไอ้เหี้ย
เออเออ เอาไม่
นี่กันนี่
อ๋อก็ยืนดูอะไร
เออ
เฮ้ยยาใหญ่ยาใหญ่
โอ้ย โอ้ย ไม่น่าเลย
กดสัญญาณได้ยัง
สัญญาณเก๋ ว้ามันมาแล้ว โอ้ย
โอ้ทีมเวิร์กดีจริงๆเลยเฮีย
เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
กดสัญญาณอยู่
ปกติโยนเหี้ยนี่มา โคตรเหี้ยเลยสัตว์ ฝนกดใส่กู เอ้ยฝนหยุดแล้ว
อืมกูรู้
เอาเหี้ยนี่
กูเกลียดจริง
มึงน่ะยิงกู
โอ้ยโอ้ยตกอีกแล้วโอ้ยเอ้ย
แม่ง โอ้มึงมาแผ่นดินสะเทือนเลยสัตว์
อืม
มันเข้าไปข้างในแล้ว แทง
เออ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 
เอา น็อก
เหี้ยอะไรเขา
เอาไอ้เหี้ย
เอามึง
เป็นเหี้ยอะไรเขา
เออ
ตายคักแม่ง
อ๋อแม่งมีตรงกูไอ้สัตว์นั่งไว้หิน
อืม อืม sorry ลูกซองมันกวางโพด อืม อืม
เอาเหี้ยตกไอ้สัตว์
อืม
อ๋อ
ยิงกูอีก
เอออืม
มึงว่าตายยังไงตายยังสู้นี่แหละ ด็อกเกอร์ด็อกกี้แม่งเอ้ย
ห่วงรถไป อืม
นี่กันนี่
แทงมาแล้ว
ชาร์กแทง
โอ้ยเสียรถ อุ้ยติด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 
เอ้
อ้า
ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยพลิกรถใส่กู
ไอ้เหี้ย กูโดนใบว่ายังหรอก
ปัจจุบัน
Are you okay?
มาชาร์จแทงใส่กู
เอ้ยปั๊มยาให้กูหน่อยไอ้ยาเล็กอ่ะ
คิวไม่พอ
พอไหนทิว
อีกแล้วเหรอ
ตั้งสอง
มันมาแล้ว บ่สนแหละไอ้สัตว์
เรือมาแล้ว
เรื่องของมึง โอ้
ยิงกับเบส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 
ลงไปลงไปลงไปคนมาคนมา อ๋อ เมลี่เลย เออ เออเออ เออ
กูถือให้ปิวเลย แม่
เออ สิบุรอดชีวิตออก
โอ้ยเกลียดพวกมึง
เฮ้ยบอกโกมันได้รับรางวัลเฉย กูอยากเห็นว่ายิงเพื่อนไปเท่าไหร่วะ
โอ
เนาะกูอยากเห็นว่า
้ สัก6 นาทีแม่ง speedrun ที่หายเลย
สภาพ
เร็ว
ดูไอ้ส้นตีนแม่งกินยาไปหมดเลยโคตรขยะเลยสัตว์แม่ง
โอ้ย แม่หลอกไปเจ็บไอ้สัตว์
เอาขำขำไม่เหี้ย
อืมยา7 อันเลย
เออ
มันล่มไว้เลย
เฮ้ย
ล้มบ่อยเหี้ยซัดหมดเลยสัตว์ในตู้ไอ้เหี้ย
นาฬิกาไปแล้ว
โอ้
แต่เรายิงมูใส่ละ
ไหนนี่กันไหน
เนี่ยยิงพวกเดียวกันโดย น้อยที่สุด
โอ้ยอุบัติเหตุ
ตัวยิงจริง
หืม
เหี้ย
ยิงพวกเดียวกันน้อยที่สุดที่อะไรแหละ แม่งกันนำเอากันนำเอากูมาเด้อ ไอสัตว์ มันควรกลับกัน
เออ
ยึดแม่
แต่ละคน
โอ้โหทัดกันนะกดจนเบิร์ดแม็กไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่ง
มึงยังมายิงพวกตัวเองในสุดอีกเลย
เออ
โคตรเหี้ยเลย
หน่อยหรือบ่อยบ่อยหรือเปล่า
ปารีส
โอ้ย เราต้องไปหาแบบมาเล่น
โอ้ไหนก็
อยาก
โอ้ได้รับยาก กูบอกเลย ไม่ได้ไป
อยาก อยากมาก
อยากเลย
ถึงวิธี
อยากมาก
กระสุนมูอ่ะ
มึงทักอยู่ด้านเดียวนี่แหละกูบอกเลย พอหอดไอ้เซฟต่อไปเนี่ย
เออ
แมน
มันปรับให้เกมได้
อย่างนั้นเลย
เดี๋ยวค่อยลดลงมาเรื่อยๆ